สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ช่อง ISLA SORNA channel วันนี้ผมจะพาทัวร์เรือ Britannic ที่ผมสร้างนะครับ เป็นไซส์มินิ และผมได้สร้างซากเรือด้วย อาจจะดูแปลกๆหน่อย วางสแลบไม่ได้ ผมก็เลยใช้บล็อกเต็มเอา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย เรือลำต่อไปที่ผมสร้างคือโอลิมปิก